สวัสดีครับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งครับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม สวัสดียามเย็นๆไปทุกพื้นที่ทุกกลุ่มเพื่อนสมาชิกที่กำลัง รับชมทาง YouTube ในขณะนี้ด้วย วันนี้ก็จะพามาดูข้าวกขหกหนึ่งในช่วง ที่กำลัง เป็นทุ่งรวงสีทองนะครับผมข้าวกขหกหนึ่งอายุ เจ็ดสิบเก้าวัน เจ็ดสิบเก้าวันนะครับผมพามาดูใน ช่วงที่ หลังเหลือง หลังจะเป็นทุ่งรวงสีทองนะครับผมแล้วก็ พามาดูปัญหา ปัญหาในช่วงนี้ด้วยนะครับผมกับข้าวกขหกหนึ่ง ช่วงนี้ก็ กำลังจะ เป็นอาหารของนกกระจิบนกกระจอกเลยนะครับผมก็ ในโซนนี้ก็จะ มี ที่สวนบ้านสวน พอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผมที่ได้ปลูก ได้ ปลูกข้าวนะครับเพราะมีระบบน้ำตรงนี้ ก็เลยเป็นที่ ดึงดูดของเหล่านกต่างๆมาในช่วงนี้นะครับผมก็ ไม่มีเวลาได้ดูช่วงกลางวันนะครับผม กลางวันก็ทำงาน ครับก็มาเย็นก็ จะเยอะมากๆเลยนะครับผม มีปัญหาที่เขาเรียกว่าปัญหาในช่วง ที่ ข้าวกำลัง เป็น เขาเรียกว่าทุ่งรวงสีทอง นะครับผมก็ น่าจะเป็นปัญหาทั่วไปของ ที่เราทำทำ เรียกว่า นาข้าวนะครับผม นี่ก็บินกันเต็มเลยนะครับผม ไล่ยังไงก็ดื้อมากๆเลย ก็บางจุดนี่ก็ แทบจะไม่มีข้าวเหลืออะไรนะครับผมบางจุดที่ มันหลงกิน จุดนะครับผมโดยเฉพาะช่วง จุดที่ เขาเรียกว่าจุดที่นี่ครับมีหญ้าขึ้น ตรงนี้คือหญ้าจะขึ้น สูงหน่อย ก็ นี่เลยครับเป็นแบบนี้เลย แทบจะไม่มีข้าวติดรวงเลย นะครับผม โมงใหญ่เลยครับจุดเนี้ย แล้วก็หนาด้วย ข้าวหนาดีแล้วก็ เกิดเสียหายหนักมากเลยครับผม เราไม่มีเวลาดู ไม่มีเวลาได้ไล่ช่วง กลางวันนะครับผมก็มาช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยครับ ลงเป็นร้อยๆตัวเป็นพันๆตัว ก็ ไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะครับผมเนี่ยก็หมดเลยครับรวงข้าว แทบจะ ไม่มีข้าวติดรวงเลยนะครับผม โม่งใหญ่เลยนะครับตรงนี้ก็ เป็นข้าวที่ ตรงตรงจุดที่ หนาด้วย ก็กว่าจะได้เกี่ยวก็น่าจะเสียหาย เยอะนะครับผม ดูแล้วก็ ไม่มีวิธีแก้ไข นะครับผมดังท่านใดที่มีวิธีแก้ไขนะครับ แนะนำแนะแนวเข้ามา พูดคุยกันได้นะครับผมเพื่อจะเป็นวิจารเป็นแนวทาง ครับผมนะคือ แทบจะไม่มีข้าวติดรวงเลยนะครับผม หมดเลยครับรวงใหญ่ๆเจอเงี้ยครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆหลายช่องนะครับผมที่กำลังรับชมอยู่ถ้า มีวิธีทางไหนก็ ช่วยแนะนำหน่อยนะครับผม ก็ ไม่แน่ใจว่า จะ รอดหรือเปล่านะครับผมก็ถ้าเล่นมาอย่างนี้ก็ กว่าจะได้เกี่ยวนะครับผมก็กำหนดเก็บเกี่ยวก็วันที่สิบนะครับสิบ กรกฎาคมอีกประมาณสิบวันถ้าอีกสิบวันนี้ก็ ถ้ายังลงมางี้ก็ ความเสียหายก็น่าจะมากเลยนะครับผม ครับไงก็ฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้ก็ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มพามาดูมาพูดมาคุยกันกับข้าวกขหกหนึ่ง อายุ เจ็ดสิบเก้าวัน เจ็ดสิบเก้าวันแปดสิบวันนะครับผม ในช่วงที่กำลังเป็นทุ่งรวงสีทอง ในช่วงที่ <laughs> นกกระจิบนกกระจาบกำลังลงมานะครับ ก็ ความเสียหายคือวงกว้างเลยนะครับนี่ก็ แทบจะเป็นงานเลยนะครับดูแล้วเนี่ย ลงมาทีเดียวทีเดียว แบบเสียหายแบบจะเกือบจะเป็นงานเลย ครับก็ฝากด้วยคลิปนี้ก็ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ